สาธุชน
อยู่รอด
อยู่รอด
วัดสวนแก้ว
ปลอดภัย
ปลอดภัย
คนมาเที่ยวงาน
อิ่มท้องกลับไป
อิ่มท้องกลับไป
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
มีโอกาสเข้ามาที่วัดสวนแก้วนะครับที่จังหวัดนนทบุรี วันนี้ก็ไม่ต้อง เอ่ยอะไรกันมากเพราะว่าทุกคนรู้จัก ท่านเจ้าวาดหลวงพ่อ พระพยอมนะครับ แล้วก็จุดประสงค์หลักท่านนั้น ต้องการอย่างเดียวคือช่วย พี่น้องที่ยังยากไร้หรือชีวิตวิถีดิ้นรนเนี่ย ให้พอจะลืมตาอ้าปากหรืออยู่กับสังคมได้ เรียนถามหลวงพ่อนะฮะอย่างงานที่จัดช่วงนี้ 4-5 วันนะฮะ หลวงพ่อ ประสงค์อะไรให้เกิดขึ้นครับ
อันดับแรก คนปรุงอาหารอร่อยปรุงอาหารดี ถ้าไปทำมาค้าขายเปิดร้านอาหารมันก็ต้องขายดี เพราะฉะนั้นคนบางคนยังไม่ถึงขั้น เป็น ระดับมือโปรมือวิเศษของเขาเนี่ย เราก็ให้เขามาให้เชฟที่รุ่นพี่ๆเนี่ยเขามาติว มาอัปเดตขึ้นยกระดับขึ้น นี่ประการหนึ่งลำดับแรกแล้วก็ต้องการให้คนเนี่ย มาช่วยระบาย <coughs> ระบายของผลไม้ที่วัด ตอนนี้ นี่ชมพู่ยักษ์ไต้หวันลูกใหญ่ๆผิวสวยๆหวานกรอบอร่อย
ครับ
กำลังบ่าเต็มไปหมดเลยเก็บวันละ20เข่ง30เข่ง
ในวัดเนี่ยนะฮะ
นะ ถ้าไม่มีคนระบายจัดงานแบบนี้นะ ลำพังขาย มันเน่าแน่นอน
ครับ
<coughs> เน่าแน่นอน เราก็เลยคิดว่า แล้วคนละแวกเนี้ย รอบๆเนี้ยเขามีอะไรมาเผื่อเขาจะได้มาระบายขายได้ไม่ต้องเสียค่าโลจิสติกขนไปไกลๆ ก็มันก็ได้ผลพอสมควรนะก็มีคนมาเผอิญคุณสรยุทธ์ใครต่อใครสื่อก็ช่วยกันประโคมก็เลยทำให้ค่อนข้างจะ มากันแน่นเลย
ก็สมดังวัตถุประสงค์ที่
ใช่ใช่
ในใจของหลวงพ่อ
เราสร้างงานแล้วนี่เห็นไหมเนี่ยนี่
ครับ
ไปดูเด็กข้างหลังเนี่ยไอ้ตรงดำๆเนี่ยเป็นนักเรียน
อ่า อ๋อ
ม.ปลายมั่งอะไรเงี้ย
อ่า
เราว่าโรงเรียนปิดเทอม เขาน่าจะมีรายได้ แล้วก็ให้เขาเนี่ยวันละ200กินอยู่เสร็จนะ
อ่า
อาหาร3 มื้อน้ำไฟไม่ต้องเสีย
อืม
เขาก็ได้เงินกลับไปโรงเรียนเปิดก็ได้10,000บ้าง 9,000 8,000 บ้าง ก็ช่วยเซฟ พ่อแม่ที่จะต้องจ่าย ลูกก็เลยกลายเป็นไม่เป็นลูกชาวเกาะอะไรว่างั้นเถอะ มาก่อมาหามาให้
อ่า
ก็ปีนี้เด็กน่าจะมาถึง300กว่า
ครับ
ตอนนี้มา100กว่าแล้ว โรงเรียนยังไม่ปิดดี
ครับ
ปิดวันที่1 เมษายนบอกจะมาเยอะมาก ถ้ามาเยอะแล้วเราไม่มีอะไรให้เขาทำ เนี่ยมาอย่างนี้เขาก็ช่วยทำนู่นทำนี่ขนข้าวขนของจัดแพ็คจัด อะไรใส่ถุงชั่งให้กับ ชาวบ้าน แล้วช่วงนี้เราก็ลดราคาผลไม้ลงเยอะเลย
อ่า
มะปรางเห็นก็บอกที่นู่นแล้วนั่นโลละ100 200 300เราขาย100 เดียว100 กว่า ก็ระบายของปีนี้มันไม่รู้เกิดอะไร มันเป็นปีที่ผลไม้ดกที่สุดในรอบ20 ปี
ครับ
มาอยู่ปลูกไปมันก็ไม่เคยออกอะไรเยอะแยะ มะปรางนี่ออก4 รุ่น
อื
มะม่วงนี่ออกแน่นตึกเลย
ม
เรียกว่าถ้าสอยกันเสร็จแล้วจะมีลงไม่มีลงที่วาง
<laughs> เพราะว่าอากาศมันสับสนด้วยมั้งครับเลยทำให้มันไม่รู้
ใช่ใช่ มันเลยงงไงออกกันใหญ่เลย
<laughs>
มันออกผิดปกติ
ครับ
แล้วทุเรียนเนี่ยดอกพลึดหมด เสียดายว่า ไปสอยไปก็เสียดายถ้าไม่สอยก็กลัวต้นจะตาย ต้องสอยทิ้ง
อ๋อครับ
พอลูกขนาดนี้สอยทิ้ง
ประมาณกี่ไร่ที่หลวงพ่อ
ตอนนี้ 365 375ไร่
เฉพาะที่เนี่ยนะฮะ
ใช่ แล้วที่สาขาอีก500ไร่300ไร่400ไร่
อืม
รวมเพ็ดเสร็จมัน 4,600 ไร่
อ๋อทางนั้นก็ทยอยเข้ามาด้วย
ทยอยเข้ามาด้วยบุรีรัมย์ ตาก ปราจีนกบินอะไรพวกนี้
อ๋อ
มากันไม่หยุดเลย
ครับ กี่ปีแล้วครับสำหรับวัดสวนแก้วของเราที่ตั้งมา
มันเริ่มต้นวันปี22นั่นนะ
2522 นะครับ
520
ก็40กว่าปีเกือบร่วมฮะ
มันล้างไปมันเป็นวัดล้าง
ครับ
แล้วมาเริ่มฟื้นใหม่
เนี่ย สามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้มากมายมหาศาลเลยนะครับต่อปีปีหนึ่งเนาะ
โอ้ อาตมาคิดว่านะ
อืม
เฉพาะทุนเด็กศึกษานี่นะปีนะตั้งไว้4
ครับ
ล้าน
เท่าไหร่นะ
4 ล้าน
โอ้ครับ
ให้เด็กไปเกือบ4 ล้าน4 ล้าน
อืม
เงินอะไรนิจพัฒน์อะไรของอาตมาเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
อืม
ยกให้เขาหมด
ครับครับ
ให้จนกระทั่งตอนนี้เด็กๆไม่ต้องไปบอกแล้ว ต้องเงียบๆว่ารับหรือไม่รับเงียบๆถ้าบอกรับนะแล้วนี่ยังกันเด็กเล็กนะ
ฮะ
ที่เด็กเล็กที่อยากมาป.5 ป.6 เนี่ยอยากได้อยากมาได้ตังค์บ้าง
อ๋อ
แต่นี้เราก็ต้องมีกติกา เดี๋ยวหาว่าใช้แรงงานเด็ก ก็เลยเอาโตหน่อย
ครับ
โตหน่อยก็เลยลดลงไปเคยมีเพียง700 คน
โอ้
ตอนนี้ปัญหาเรื่องทำที่ทานข้าวทานอาหารกันเนี่ย
อ๋อ
ต้องแยกกันเป็น 4-5 จุด
อืม
ไม่งั้นไม่พอ
ครับ มีพวกเศรษฐีมหาเศรษฐีเข้ามาหาหลวงพ่อบ้างไหมครับแล้วมองเห็นเจตนารมณ์แล้วอยากจะขยายช่วยกันขยายผลตรงเนี้ยถือว่าช่วยสังคม
ไม่ที่แล้วมาไม่มีแต่ปีนี้ทราบข่าวนะ
ครับ
ที่แปลกก็คือธนาคารอิสลาม
โอ้
ขอทราบเรื่องว่าเราทำอะไร
อืม
แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ สองแห่งเนี้ยว่าจะหางบมาให้ช่วย
อ๋อครับครับ
เมื่อก่อนเราเคยได้จากพม.
อ่ะ
กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
ตอนนั้นเด็กอะไรคนงานตกงานมันก็ไม่ได้เป็นพันสองพัน เรารับอยู่2 ปี ปีละล้านอะไรเงี้ยนะ ต่อมาบอกเอ๊ะเราพึ่งตัวเองได้แล้วให้เขาได้ไปช่วยที่อื่นบ้าง
อืม
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ได้ ตอนนี้คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
<laughs> ครับครับ
เยอะขึ้น
ก็ สมดังเจตนารมณ์ที่
ใช่
หลวงพ่อเคยคิดไว้แต่แรก
ใช่
อื
ไม่นึกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ม ครับ แต่ถ้าหลวงพ่อเป็นฆราวาสเพลงที่น่าจะเหมาะสมกับหลวงพ่อก็พี่มีแต่ให้
ทีนี้เดี๋ยวนี้เขาใช้ยังไงรู้ไหมไปบิณฑบาตแจกนู่นแจกนี่แจกแจกแจกจนก็บอกพระพยอมจอมแจกมาแล้ว
<laughs> หมายถึงว่าท่านบิณฑบาตมาแล้วท่าน
ไม่ใช่ไปบิณฑบาตเนี่ยขนพวกนี้ไปเต็มคันรถ
อ๋อ
เขาใส่บาตรเราแจกเขาใส่บาตรเราแจก
อ๋อ
บางคนเนี่ยเขาบอกโอ้โหเราให้ท่านนิดเดียวท่านให้เรามาตั้งบาน ถ้าเราไม่แจกของก็เน่า
อืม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 
ผักพืชผักแจกหมด
อืม
เนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าไม่แจกนะของเน่า
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันปีนี้มันดกที่สุดเลย
ครับครับครับ
ดกที่สุด
ได้ครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของวัดสวนแก้วณขณะนี้ ซึ่งมีแต่ให้นะครับให้กับสังคมแบบมิได้หยุดหย่อนตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีที่ผ่านมาเมื่อวานให้วันนี้ให้พรุ่งนี้ก็ยังคงให้และใน 4-5 วันจากนี้นะครับมีงาน นี้มีชื่อว่าอะไรฮะหลวงพ่อจำได้ไหม
ฟู้ดเฟสติวัด
<laughs> ฟู้ดเฟสติวัดของหลวงพ่อพระพยอมนะครับท่านมาชิมท่านมาชมท่านมาสัมผัสได้นะฮะถือว่าช่วยวัด และก็ได้กุศลอิ่มท้องกลับไปด้วยเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ <laughs> กินโจเลย รสชาติ ได้บุญ
นี่ มันมีมะม่วงพันธุ์แปลกที่แถวนี้เขาไม่ค่อยมีเขาเรียกขายตึก
พันแล้วนะ อ๋อขายตึก
ขายตึกมันตมาดามีอยู่8 ริ้วอะ
ใช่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 แปดริ้ว
แต่ ที่นนท์ไม่มีแต่พอเราไปซื้อกิ่งมา
แล้ว
แล้วนี่มันออกมาปีแรกให้
อ๋อเลยท่านเอามาปลูกที่นี่นะฮะ
ใช่
อ๋อครับครับครับ
อร่อยนะ
อ๋อ
งมเอาไว้ให้สุกอีกหน่อยอร่อย
อ๋อครับครับ ขายตึก <laughs> ไม่ต้องไปแปดริ้วแล้วมานี่ <laughs> ข้าวเกรียบว่าวขนมโบราณนะครับเราเห็นกันมาแต่เล็กแต่น้อยปัจจุบันนี้มันก็ยังอยู่และผมเชื่อว่ามันไม่น่าหมดไปจากสังคมไทย นี่เรามาเจอ สองตายายนะครับท่านก็ปิ้งไอเนี่ยขายอยู่ในวัดสวนแก้ว
ร้าน
5 วันนี้นะครับท่านมาเลยทานจะเจอ
ข้าวเกรี่ยบว่าวคุณโอ
แล้วก็ลองซื้อลองกินอร่อยครับ2 อัน 50ถ้าซื้อ3 อันเนี่ยก็จะขายแค่25 บาท ถ้าซื้อ4อันนี้ก็ขาย10 บาท นะครับแล้วถ้าเหมาทั้งหมดก็ ไม่เอาตังค์ คือสองท่านในใจบุญเนาะ <laughs> ไม่ใช่เหลืออะไร <laughs> พูดเล่น
มีงานวันเกิดนะครับงานวันเกิด
<laughs> ทุกงาน
ขึ้นบ้านใหม่
น่า
แล้วก็มีเมียใหม่ ไปให้ฟรีครับผม
น่า
นะ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับยกเตาไปทำที่บ้านเลย
นั่นใช่ไหมครับ
ถ้าพอผมเลี้ยงเสร็จผมจะกลับก่อนนะ ผมกลัวโดนลูกหลง
<laughs> ทีนี้ถามคุณป้านิดนะฮะว่า เราทำมานานแค่ไหนการได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนเป็นยังไงครับ
อ๋ออันนี้ทำมาประมาณ20 ปีแล้วล่ะจ้ะ
โอ้ครับครับ
ค่ะจะได้รสชาติของความดั้งเดิมของข้าวเกรียบว่าวเลยมันจะหวานหอมกรอบอะค่ะ อ่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างในหนึ่งแผ่นเนี่ยมันมีน้ำตาลมีแป้งมีอะไรบ้าง
อ๋อ มันก็จะมีข้าวเหนียวไข่น้ำตาลน้ำมันมะพร้าว จ้ะ
ก็อยู่ที่ว่าสูตรใครสูตรมันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ของคล้ายๆกันเป็นแป้งอะไรครับ
ค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวอะจ้ะ จ้ะ
เนาะ
อันนี้มันจะไม่มีสารกันบูดเพราะว่า ภูมิปัญญาของคนโบราณเนี่ย ก็เขาก็จะแบบว่าไม่ได้ใช้สารกันบูดไม่ได้อะไรคือการถนอมอาหาร
ครับความกรอบของมันเนี่ยมันอยู่ได้กี่วันครับถ้า
ก็3 วันถ้า3-4 วันเนี่ยถ้าเราไม่เปิดปากถุงนะฮะ ก็จะอยู่ได้อะฮะ จ้ะ
เนาะเหมาะกับงานฤดูหนาวเนาะมันจะทำให้อุ่นขึ้น
ใช่ใช่งานแบบว่าเวลาหนาวหนาวเราก็มา ผิงไฟไปในตัว อ่าจ้ะ
<laughs> โอกาสที่จะกินข้าวเกรียบนะครับ หนึ่งแผ่นสองคนเนี่ยมันน้อยมากในชีวิตนี้เนาะ
ครับผม
แล้วถ้าไม่กินสักวันนี้วันหน้าไม่รู้จะได้กินเปล่า
ก็อาจจะเป็นปีหน้าหรือไม่ก็อีกทีหนึ่งเนาะ
<laughs> อีกชาติหนึ่ง
ครับผม
อ้าวกิน
คนละครึ่ง
นี่นโยบายรัฐบาลวะเนี่ย คนละครึ่ง <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่
ทำไมแล้วถึงว่า
ดาบก็แขว่งมือก็ไขว้ อันนี้ไม่ใช่ ปากก็กินมือก็ถือ ไอ้นี่ทำให้มีไอ้นี่คือลูกตาลทำให้เกิดขนมตาล แล้วก็เรามาเจอร้านขนมตาลร้านหนึ่งชื่อร้าน เพิร์ลขนมตาลนะ
เปิ้ลขนมตาลกะทิสดค่ะ
เอาเลย ไม่ใช่เพิร์ล
<laughs> น้องเปิ้ลค่ะ
ปกติต้นตาลมีมากทางภาคใต้ แล้วเรามาจากที่ไหนครับ
เออ นี่มาจากสมุทรสงครามค่ะ
ที่ไหนนะ
สมุทรสงคราม
โอ้ทางนี้ก็มี
ใช่ค่ะเราเอาวัตถุดิบจากทางเพชรบุรีอะค่ะ
อ๋อ
ทางบ้านลาดมาเพราะว่าจังหวัดสมุทรสงครามมี มะพร้าวค่ะเมืองสามน้ำค่ะ
อะไรทำ
อร่อย
นะอะไรทำให้คิดอยากทำขนมตาลขนมมี108เลย
ค่ะ เออ เมื่อก่อนคุณแม่เราทำขนมค่ะก็เลยสืบทอดมา ค่ะ อืมแม่ทำมาประมาณ30 ปีแล้วค่ะ30 ปีแล้วสืบทอดต่อสู่รุ่นลูกค่ะ
นี่คือ โอ้นี่คือฝีมือแม่
ใช่ค่ะฝีมือคุณแม่ค่ะ
สูตรที่แม่ทำยังไงเป๊ะออกมาเลย
จ้าเป๊ะค่ะ
นะแล้วจะต่อถึงลูกไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องถามเขาดูค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะ
แล้วคนที่เขามากินไปแล้วเขาพูดอะไรบ้างไหม
ก็มีพูดค่ะอร่อยค่ะขายที่ไหน ออกบูธตรงไหนบ้างเนี่ยค่ะ
ปกติมีหน้าร้านไหม
ปกติมีหน้าร้านอยู่ที่บางนกแขวกค่ะ
โอ้บางนกแขวก
ค่ะวัดคิดบางนกแขวก
ที่อดีตนักมวยดังๆนะ
100 ปี ใช่ค่ะวัดเจริญน่ะง่ายๆ ที่ว่านักมวยดังๆอะค่ะ
อภิเดช
ใช่ใช่อภิเดช
ดิธิรัน
ค่ะ
เนาะ ไปนั่นโดนเตะมาเตะเก่ง
<laughs>
<laughs> สมุดอะไรนะ
สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงคราม อันนี้เป็นขนมโบราณขนมที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ โบราณทำไว้ เด็กรุ่นใหม่รู้จักบ้างไหมครับกินไหม
ใช่ กินค่ะกินเป็น บางคนก็รู้จักค่ะ
นะ
เด็กบางคนก็รู้เพราะว่า รุ่นคุณพ่อคุณแม่เขาอะเขาจะสอนให้ทานค่ะ
ชอบกินขนมตาลเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เหรอกระบังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะเอาโชคดีครับ
อย่า
นอนตื่นสาย
นอนตื่นสาย
อย่า
อายทำกิน
อายทำกิน
อย่า
หมิ่นเงินน้อย
หมิ่นเงินน้อย
อย่า
คอยวาสนา
คอยวาสนา เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งดีๆนะครับถือว่าเป็นคติเตือนใจให้ทุกคนขยันขันแข็งแล้วก็หมั่นทำมาหากินให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัว วันนี้มีงานวัด มีงานฟู้ดเฟสติวัดนะครับที่วัดสวนแก้ว5วันเท่านั้นจากวันนี้ไปนะครับจะสิ้นสุด31มีนาคมท่านก็มาเลยนะฮะ อยากมีอาหารดีๆ แล้วก็อยากมาช่วยวัด วัดก็ช่วยเราเราก็ช่วยวัดนะครับวัดช่วยคนด้วยบานเตในนี้เกือบ1,000 คนที่ผมดูหมดแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีก ส่วนหนึ่งที่เขาช่วยสังคมนะครับวัดสวนแก้ว ให้ทางนี้พูดหน่อยครับผู้จัดนะว่าเราประสงค์อะไร
ค่ะ ก็งานนี้นะคะเป็นงานสวนแก้วฟู้ดเฟสติวัลค่ะหรืองานสวนแก้วรวมพลังวัฒนธรรมอาหารนะคะจัดขึ้นเป็นปีที่2แล้วค่ะปีที่แล้วนะคะเป็นคอนเซปต์ในส่วนของ Chef's Table นะคะก็คือเราขอรับบริจาคขอรับเงินอุดหนุนในการช่วยเหลือวัดจากนั้นเนี่ยทางวัดก็ทำอาหารอร่อยๆนะคะโดยระดับเชฟระดับประเทศนะคะให้ทานแต่ปีนี้ปรับรูปแบบแค่นิดหน่อยนะคะก็คือเป็น Special Dish by Chef นะคะซึ่ง Special Dish by Chef เนี่ยจะเป็นอาหารเซตนะคะที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้ร่วมบุญกับเราเนี่ยใบละ899 บาทได้รับประทานอาหารอร่อยๆไปอย่างที่เห็นนะคะเราก็จะต่อยอดผลผลิตทางการเกษตรของวัดด้วยนะคะจากเมนู Special Dish ที่ทางเชฟติวเองเอาข้าวลืมผัวนะคะมาเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะแล้วทานกับมะม่วงยายกล่ำสุกนะคะซึ่งเป็นมะม่วง GI ของจังหวัดนนทบุรีและเป็นมะม่วงดังของวัดสวนแก้วนะคะเราก็เอาข้าวเหนียวลืมผัวนะคะมาจำหน่ายในงานนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยก็ทำ ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ ให้ทานด้วยว่าโอเค ไอ้ข้าวเหนียวลืมผัวเนี่ยถ้านึ่งข้าวออกมาแล้วเนี่ยอร่อยขนาดไหนใช่ไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ เราต่อยอดผลผลิตของวัดสวนแก้วอีกอันหนึ่งก็คือ เราจะเห็นว่าวัดเนี่ยขายน้ำอ้อยนะคะ ทุกวันเลยนะคะเนี่ยขึ้นหีบมาขายสดๆทุกวัน แต่น้ำอ้อยวัดเนี่ย7ขวดร้อยเรามาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เขานะคะ ด้วยการทำเป็นน้ำอ้อย Slurpee นะคะ น้ำอ้อย Slurpee ก็ขายได้แก้วละ 50 บาทนะคะ เข้าเครื่องทำ Slurpee ออกมาเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ เย็นชื่นใจ นี่คือตัวอย่างค่ะ ของการต่อยอดแล้วก็สร้างมูลค่าของสินค้าวัดสวนแก้ว ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ให้ขายได้ราคามากยิ่งขึ้น ราคาที่ขายได้มากขึ้น ก็กลับมาที่วัด วัดก็ช่วยคน คนก็ช่วยวัดค่ะ
ครับนี่คือคำโบราณที่ว่า ปั้นดินให้เป็นดาว อันนี้คือใช่เลย จากดิน ทะยานสู่ฟ้านะครับ มูลค่ามันเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้กันทั้ง ทุกฝ่าย ไม่ว่าวัด ไม่ว่าพี่น้องประชาชน หรือชาวสวนเองก็ตามแต่นะครับ รวมทั้งวงการเชฟด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมเชฟภูริทัศน์เพชรกาญจนากุลนะครับ จบการศึกษาจากเรือกระดองเบอร์นะครับ เป็น ทำเป็นขนม dessert ให้แก่งานฟู้ดเฟสติวัลนะครับ ในหัวข้อ เมนู special เดมูลลืมผัวกับพานาคอตต้านะครับ
พี่ตุ๊กศักกุณาคำแก้วนะคะ เป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดที่จะเอาผลผลิตของวัดมาสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ แล้วก็ได้ทีมงานจากคุณอ้ำที่มาสานต่อยอด ให้งานนี้รูปแบบสวยงามสมดังที่ตั้งใจไว้ค่ะ
วัดดีที่ต้องไป วัดสวนแก้วนั่นยังไงนนทบุรี ช่วยพี่น้องให้มีรายได้ดี โอ้โอ้น้องพี่เราต้องรีบไป ไปไหนไปไหนไปวัดสวนแก้วแต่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 ตำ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 ขอให้วัดสวนแก้วจงเจริญพี่น้องคนไทยจงเจริญ ไม่มีใครตกต่ำเลย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง